BP CHANNEL ครับวันนี้มาพูดถึงข่าวดีอีกครั้งหนึ่งของฟุตบอลไทยนะครับ เพราะเรากำลังจะมีผู้สนับสนุนรายใหม่ของฟุตบอลลีกไทยรวมถึงทีมชาติไทยด้วยนะ หลังการ โบกมือลาไปของโตโยต้าครับรีโวเนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยสนับสนุนบอลไทยมายาวนานมากหลายปีมากนะจนจะเรียกว่าเป็นพันธมิตรที่ แทบจะแยกกันไม่ออกเลยฮะจากโตโยต้าไทยลีกรีโวไทยลีกมาเนี่ยนะครับลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่า เขา เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้วันหนึ่งอาจจะไม่มีเขาแล้วมันก็เป็นจริงๆครับเรื่องข่าว ที่ว่าโตโยต้าจะถอนออกไปจากวงการบอลไทยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงขึ้นมาจนได้ในปีนี้นะมีข่าวมาพักนึงแล้วนะครับหลังจากมิสเตอร์เคียวจิ ทานาดะของญี่ปุ่นซึ่งเป็น CEO ของโตโยต้าประเทศไทยเนี่ยคนนี้เป็นคนที่รักฟุตบอลมากนะทำให้ โตโยต้าเข้ามาหนุนบอลไทยตั้งแต่โตโยต้าคัพโตโยต้าลีกคัพโตโยต้าพรีเมียร์นะฮะทั้งหลายแหล่เนี่ยหลายปีทีเดียวแต่ว่า หลังจากที่มิสเตอร์ทานาดะนะครับได้เสียชีวิตลงไปนะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ทำให้โตโยต้าค่อย เขาเรียกว่า ลดระดับการสนับสนุนบอลไทยลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเราก็กังวลว่าเมื่อโตโยต้าไปแล้วจะมีใครเข้ามาแทนแต่แหมต้องบอกว่าเป็นข่าวดีครับหลังจากที่โตโยต้าไปแล้วเนี่ยก็มี เขาเรียกว่า พลังงานใหม่ของรถยนต์เข้ามาแทนเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับทันสมัยมากทีเดียว BYD ครับเข้ามาหนุนวงการฟุตบอลไทยต้องให้เครดิต นายกแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับที่สามารถเจรจาให้กลุ่มทุนจากจีนนะรถยนต์เนี้ยเข้ามาได้เพราะว่าชั่วโมงนี้กำลังแซงโตโยต้ากำลังแซงทุกยี่ห้อขึ้นไปเป็น รถยนต์ที่ขายดีมากทีเดียวในบ้านเรานะครับเขาเรียกว่า BYD เข้ามาชาร์จพลังบอลไทยนะครับโดยเปลี่ยนชื่อของลีกไทยทั้ง3ระดับเลยเป็นครั้งแรกนะที่มีผู้สนับสนุนทั้ง3ระดับเป็นเจ้าเดียวคือ BYD นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงเพราะว่าชื่อค่อนข้างยาวไทยลีก1ก็เปลี่ยนเป็น BYD Sea Lion 6 League 1นะครับ ไทยลีก2เปลี่ยนเป็น BYD Seal Fight League 2นะฮะและไทยลีก3เปลี่ยนเป็น BYD Dolphin League 3นะครับทั้ง3ลีกนะครับมาช่วยหนุนโดย BYD แล้วก็ยังหนุนทีมชาติไทยด้วยเพราะว่าเป็นกีฬามหาชนเป็นกีฬาชั้นนำก็ นิดเดียวนั้นที่ผมอาจจะขัดใจเพราะว่า ไปดูเรื่องรายละเอียดแล้วเนี่ยคือมีการหนุนปีต่อปีนะครับก็ปีหน้ายังไม่รู้ว่าจะเป็นไงอันนี้สั้นไปนิดนึงนะอยากให้สนับสนุนกัน 3-4 ปี 5 ปีต่อไปนะครับก็หวังว่าปีนี้บอลไทยเราจะบูมกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ BYD เนี่ยติดใจแล้วก็ยังคงหนุนบอลลีกไทยของเราต่อไปครับชาร์จพลังใบบอลไทยกันครับสำหรับ BYD ไทยลีก1ครับไทยลีก2ไทยลีก3ครับ